ไม่รู้ผ่านมาได้ไง แม่ง10 ขีด <laughs> ก็ต้องนานเลย
อ่านแล้ว
เชียวเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
คนแก่คุยอะไรคนแก่คุยอะไร
แขกคนไหนไม่รู้นะป่ะ
มันก็มากกว่ามึงปีนึง <laughs> ก็แค่มึงมาช้าไปปีนึงแค่นั้นแหละ
มาดูแวน วีกันบ้างนะครับนี่วันนี้ของเรานะครับเสริมด้วยตอนนี้เขาก็จะออกเป็น D V S รหัสก็อยู่พวก03 04 05นะครับ06 06ยังไม่ถึงนะมี
ไม่อันนี้เอาอันนี้ก่อนเหรอ
นี่มาดูฝั่งนี้ครับ
เราชอบสีอะไรเอา
ตาเล่นอะไรครับ
ชอบสีส้ม
สีเขียวเลยเล่นนินจาปีศาจ
นินจาปีศาจจาก vs03 มุราจูโมะนี่คุณได้ของเสริม
มุราคุโมะ เป็น 03ตัวสุดท้ายนะที่ยังเหลืออยู่
ใช่เป็น03แคนสุดท้าย
เนี่ย
มาตัวสุดท้ายจริงด้วยนะ
เดี๋ยว05เดี๋ยวก็มีตัวมา
อืมฮะ
เดี๋ยวเขากำลังว่ายอะไรอยู่
ไม่
<laughs> ตัวสั่นๆอ้าว
CMC
พี่แป้งเล่นอะไร
<laughs> ขยับ CMC
เลจิ้งเลจิ้ง
เฮ้ยสุดหล่อเท่นี่มาเอาละ
เมื่อก่อนตำนานมากเลยนะสมัยก่อนเออ
ตอนตำนาน เมื่อก่อนนี่คือแชมป์รัวๆตอนภาคเก่า
ไม่ใช่ผม
ทันปะ
<laughs> ผ่าน
เอาไม่ใช่เอาบิทเหรอไอ้นี่มาก่อนใช่ไหม
โอ้ยนี่มาก่อนอาบิสนี่เลือดอะ
อันนี้มาก่อน
เลือด
ซูพิเลียเพอร์โซนาอะไรเอาเลยนะ น่ะ
เก่งซะด้วย ไอ
โอ้แพ้ซะละโอ้เริ่มหลังอีกแล้ว
้ ไม่เอาจริงๆเด็กนี้ชอบเริ่มหลังนะ
โอเค
ใครทำตำนานแข่งบริษัทบ้างตอนนั้นอะมันมีทีมอยู่น่าจะเป็นทีมโรงเรียนนะจำไม่ผิดเอามาบิดไป3
เหรอ
คน
เก็บ3เอามันเอาซ้ำได้ด้วยเหรอเมื่อก่อน
ยุคนั้น
ยุคนั้นเอาซ้ำได้ด้วย
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้
ไม่ควรนะอันนี้คือไม่ควรนะ
เกิดช้าไปหน่อย
โอ้ย
ได้ฟิกสิวได้ลืม
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเดี๋ยวไม่ให้เอาแคนซ้ำขึ้นมา
ก็ควรเป็นงั้นจริงๆแล้วไม่งั้นก็อะไรเมตาก็เอานั้น3 อัน
อยากเลย อยากเล่นไหมอยากเล่นไหมทำสปิริตอะ
มาอยากลงอยากเล่น
ใครจำเรื่องเหตุการณ์เก่าๆได้ก็มาคุยกันได้ครับอ่ะ
จัว ไลท์โด จัวหนึ่งสกิลเปิดทำห้า
เดี๋ยวลูกใครคอนะครับ DBT04 ครับของเสริมภาค V ของเสริมภาค E
อย่านะโอเค
ภาค D นะครับออกวันที่
ถ้าเปิดเจอนินจาปีศาจที่เป็น
19 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
normal unit ชื่อไม่ซ้ำหยิบ2สูงกว่า1ใบขึ้นมือ
เขามีไปแล้ว ไหนมีตัวใหม่ตัวอะไรมั่งอันนี้อ๋อ
อันนี้เป็นโปรโมชั่นเป็นโปรโมแข่งร้าน
โปรโม แข่งร้าน
หยิบ2สูงกว่า1ใบขึ้นมือ นี่แล้วกันแต่ว่า
จำได้เลย แข่งเสร็จต้าบอก
นี่แหละ
ไล่หาในร้าน
เออ
ไล่สอยเด็กในร้านไม่ใช่
ไม่สอยเลย
ไม่ใส่เลย
มายังหนู
ผ่านแล้ว
จุดหนึ่งแล้วก็ฟิกซิว
โอเคมีไหมตัวนั้นอะ มีไหม
ไม่มีดิ
อ่าฮะ
โคตรเริ่มมาก็ไม่ดีเลย วิ่งเลย
โนกาโด มา ชีพลัง
อะไร
เชิญจั่ว สกิลวันนี้ทิ้งจากมือมาเริ่มไลฟ์เฟสแวนเป็น1ต่ำกว่าเปิดท็อป5หยิบ เกต2ต่ำกว่า1ใบขึ้นมือ4เอาเป็นไฟซิเคิลขึ้นมือ ที่เหลือกลับกอง
ถ้ามีขนาดนี้ก็ปลดบาร์เกามาเถอะ
ไม่ต้องสับนี่หว่า
เอ้า อะไรเปลี่ยนมันคืออะไรใต้กล่องเหรอ
ลงแวน
ขออภัยนะครับ
ลงเรีย
ของไม่ออกต้องลองถ้าเกิดพลาด
โชว์ไปนี้ หยิบ ไฟซิเคิลขึ้นมือไม่ใช่ขึ้นมือลงสนาม
โดนแน่ Flying Sickle แปลว่าอะไรครับ
ฮะไฟซิเคิล
ไฟ
อะไร
ไม่มีชื่อไทยเหรอ ชื่องี้เลยเหรอ
เนี่ยก็มันใช่นินจาปีศาจไฟซิเคิล
นึกว่า
ไป อัฐกาเปิด top 5มีอะไรใน
Flight off Flight บิน
drop
เคียวบิน
เอามาโชว์ตัวใหม่สักหน่อย
นี่
จิงจอกปีศาจ
เฮ้ยจิ้งจอกตัวนี้มันตัวเก่ามันคือลิมิตเบรกบวก5,000
เมื่อก่อน
ใช่
ป่ะ
มันคือลิมิเบตแล้วก็บวก5,000เฉยๆ ใครจำ
แต่
skill ได้คอมเมนต์มานะครับ
ทิ้งไปหนึ่ง
ไม่
มันลงมาบาสสองทุกอย่างอ่ะถ้าไม่มีไอ้ตัวฮะ
บ้านยังเปิด ตอนนี้เก่งนะ
8,000 Vanguard
คิดที่ข้อเดอะทิกเกอร์
โอ
ตี van
้
เบรกเข้ามา
ได้ไปเช็คคือคีย์พลัง vanguard
โอ้ได้เหมือนกัน คิดที่ข้อเดอะทิกเกอร์
โอ้
อันนี้ตีถ้ามันมาจากกองบวกทำให้มันบวก5,000ได้จบเธอมันกลับได้กองถ้ามันมาจาก skill ได้จั่วหนึ่ง จั่วผ่าน
นี่เอาเปลี่ยนของครับผมตี
หนีคดี วัยรุ่นหนีคดี
เสร็จ กับใต้กองเปลี่ยนของของดีจริงๆ
ไหลดู
ไม่หลุด
ตรงสายไปตรงสายอันนี้การใหม่ปะ
โอ้ยตรงสายจัดใช่การ์ดใหม่
ไม่หลุดลายๆด้วยนะ นี่ใหม่ใหม่จริงๆนะ
ใช้ได้เนาะ
แบบใส่ซองใส่แล้วลุยเลยอ่ะ
<laughs> ใหม่จริงของไม่ออกก็ต้องลองจริงอันนี้
ของเราต้องลองจริงไง
เฮ้ย
เจ็ด
เขาปรับยังไง
ปรับอะไร
trigger
เงา
<laughs> เอาละ
ทำไมอ่ะ ทำไมมันทิ้งมันเกิดเลยไง
เฮ้ยเรานี้คุณเพิ่งเปิดได้ไงคุณเช็คก่อนดิ
ลองดูว่าเห็นอะไรแปลกๆ
เพราะว่าเนี้ย
เอ้า
ตาจัดแล้วแฟงลุย
ใช่
ทำไมอ่ะ
เปล่าไม่ใช่
ก็แค่นับดูว่ามีอะไร
<laughs> รู้กันนะ
จะได้วางแผนถูกว่าทำไงต่อไป
ไปดูทีม
พี่ดูกองหลายรอบนะครับ
แบบนั้นแหละพี่แฟรงค์มันคือแบบนั้นแหละ
เฮ้ย
มันคือแบบนั้นแหละแต่ว่าคุณไม่รู้ไงว่า trick deck นี้มันเล่นไงเนี่ยคุณ
ของเราต้องลอง
โอ้โห
นี่
วิบัติมาก
แม่งตัวลองของจริงนี่แฟง ดูเนี่ยจะรอดไม่รอดไม่ได้แกล้งกันนะครับ
สภาพ ขอได้เปล่าอ่ะอยากได้บาสเปล่าหนู
เหมือนจะต้องให้แป๊บหนึ่ง
อันนี้ต้องเห็นใจพี่แฟงนะเพราะว่า
แล้วถ้าผมการอย่างเงี้ยแล้วคุณจะเอาเรียตีผมไหมผมถามแค่นี้แหละ
เพิ่งเดินทางกลับมาถึงร้านหลังจากไป
อืม
เข้าเลยก็ได้
ไหนมานะไป
เข้าเลย
หลังจากไปไหนมา20 กิโลแล้วแฟง
ให้
ฮะไปทำงาน
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
กลับมาถึงร้านก็ลุยเลย
เอาเลยเปิดเลยเปิดได้
ใช้ได้เนาะเปิด 3ป่ะ
ใช่หยิบรีเวนเจอร์หนึ่งใบขึ้นมือ
ไม่อยากให้หยิบอะไรเลย ตายแล้ว10วัน
ตีแวน
ไม่คุ้มเสีย
โอกาส
ภาระ
กดไหม
กดอะไรวะ
retire
อ๋อมาถูกดิอ๋อ
อ่าสวัสดีไทย
เผื่ออยาก retire
ไม่อะขายพอ
โอเค แดนจัว ไร หัวหน้านินจาปีศาจมูราเคียวกะโจหนึ่ง Excel 2ได้อะไรดีอะตรงนี้ อ๋อกดถึง ก่อนนะกัน เทคแวนความหนึ่ง เปิดท็อป5คอนินจาปีศาจหนึ่งใบลงสนาม ว้าวอะไรเนี่ย
ดีไหมดีป่ะ
แปลกๆ นี่แหละ แต่ว่าแวนคู่แข่งยังไม่เป็นเกรด3เลยยังไม่ขึ้นเทคบวกได้
ขอโทษขอโทษ
ขอ แป๊บนะ43โอเค skill เปิด top 5
ของดีอ่ะ
ไม่ติดชื่อตัวนี้เลยอด
ไอ้จิ้งจอกไม่ติดชื่อใช่ป่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่ใช่
แต่ว่า skill มันเล่นด้วยกัน
แต่ว่าลงมาก๊อปได้ใช่
อ๋อก็ชื่อได้
ใช่ก๊อปชื่อได้ครับ เป็นงี้แล้วกัน ยักษ์กับ ยักษ์
เฮ้ย
แล้วก็ตัวนี้ skill บอกว่าลงมาก๊อปเลือก unit หนึ่งใบใหญ่หลุมก๊อปชื่อตัวนั้นมาเอาตัวนี้
แล้วตัวที่ถูกก๊อป
ขออนุญาต
ส่วนอะไรแฟง
ไม่ทำไมแค่ว่าทำไงได้ปะวะ ไม่ได้ไม่ถึงโอ้โหเครียดว่ะ
<laughs>
เตือน17
พอคิดว่านั่นแหละ ไม่อยากเล่นแล้วอะ
ยอมไหมยอมไหมยอมยอมยอมให้เขาบอกสูตร
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้บวก5,000เอาจริงมันมีสูตรเล่นเด็กนี้อยู่แต่คุณ
ไหม เออ
หรอ
แค่ไม่รู้สูตร
กูรู้เตี๋ยว
อืม กูสายพูดแล้วมึงยังพูดอีก
เต็มเต็มเต็ม แหม 17ก็อ๋อลืมไปยังอยู่ของเออว่ะเบอร์แล้วเนี่ย
17
แพงนะแพงนะ
แพงดิแต่มันเบาไงไม่ต้องการ
ตีแวน17 22ไม่ฮิตมีเทคปล่อยเถอะ
ไม่ให้ทำเลย
ไม่ฮิตมันกลับใต้กองเตะเลกาไม่กลับใต้กอง
อย่างนี้
แต่ผมหนีนะ
นี่เบอร์
ตรงนี้กระโดดได้2โอเคตี skill ถอด soul 1 boost ไปเลย แล้วก็ ถ้าเห็นชื่อต่างกัน3ใบที่เป็นนินจาปีศาจ3ตัว1 2 3มันจะบวก power 10,000 แล้วตีเสร็จดีดกลับขึ้นมือ เป็น22 30,000
แรงว่ะ
ปล่อยไป
ปล่อยไป ดอทิกเกอร์โหปล่อยไปส้บายแล้วโอ้ย
โอ ย
กลับขึ้นมืออันนี้เห็นเพื่อนบูทได้24
24
ใช่
มีแต่กาดเลยวะไปเลยก็ได้ มาเลยหนู
โอเค ปุ้งปัง คนนี้พอเราได้เช็คติดนินจาปีศาจมันจะกระโดดลงช่องเลีย
อืม
นี่ลงหลุม
บวกพลังวะ
แล้วก็ตัวที่กระโดดลงมาบวกหมื่น ถ้าไม่ใช่นินจาปีศาจจะลง drop
อืม
นินจาปีศาจบวกหมื่น จบทับไหมไม่ทับแล้วกัน
แต่นี่มันมีบวกอะไรเพิ่มปะ
อะไร
ไอเนี่ย
นี่
ไม่มี
โอเคพอเถอะ
แป๊บนะเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ
ผมรู้มันคิด <laughs> แล้วมันจะเหลือมันได้มัน
โอ้เป็นแท่งเลย
นี่ไปเลยทับทิ้งเลยดีกว่า
เป็นมันเหลือกี่ครั้งเนี่ยมันเหลือกี่ครั้งเนี่ยสองครั้งปะ
แค่สองครั้ง อันนี้ skill เมื่อลง
อืม
กด top 5 2
ปลดแสดงครบห้าเหรอ
ทิกไม่นับใช่4 5โอ้โหหมาอุตส่าห์ได้ physical ไม่งั้นได้โดด
พอเธอเดี๋ยวเล่นชิบ
มึงบอกว่าทำไมถึงได้โดด
มันเปิด5มันเอา2ขึ้น2สูงกว่าขึ้นมือหรือว่าลงเรียก็ได้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น20 30 40 40,000ตี vanguard เลย
ปล่อยฮะปล่อยฮะ
ใช่ไหม ไป
40,000
ชี้โอ้โหที่โตใจเลย
โอเค จบ turn เห็น rear 5ใบเห็น unit 5ใบแล้วก็มีเพื่อนชื่อต่างไม่มีชื่อเหมือนเข้า soul จั่ว
อุทอ
ผ่าน
ไลท์เป็นรีเวนเจอร์เลจิงฟอร์มดราก้อน อิมาจินีกิฟฟอร์สวันแล้วกัน เมื่อ damage 4มากกว่ากดได้เนาะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเอานี่ก่อนดีกว่าเอาล่างๆก่อนเอานี่ก่อนเปิด top 3ใช่ปะ
โอเค ใช่เปิด top 3หยิบรีเวนเจอร์1ใบขึ้นมือที่เป็น2ต่ำกว่ามั้ง
อ๋อ
เฮ้ย2สูงกว่าหรือ2 ต่ำกว่า
ไม่อะไรที่ไม่เกตเท่ากับบรรยากาศนี่
อ๋อโอเค
อ๋อ
วิ่งเลยทีนี้แต่ไม่ออกว่ะ ที่เหลือใต้กล่องเนาะ
จำไม่ได้ว่าได้
เนี่ยแบบตอนนี้ชอบแล้วอันนี้เมื่อเกรด3ไปครับ2หาขอ1เมล็ด อะไรอยู่เนี่ย1รีเวนเจอร์ป่ะ1รีเวนเจอร์1รีเวนเจอร์ ลดโทนลดโทน นี่กันนะมั้ง
โอเค
แล้วก็ยังเดี๋ยวนี้ลืมเลยกดบัตรหนึ่ง
โอเค
คอ2หรือต่ำกว่า โอ้ยรีดไป
รีดยาบรีดยาบ
เฮ้ย มาคู่
นี่ไง โดริน
มันเล่นอย่างนี้ป่ะวะ <laughs> ไปหนู
เฮ้ยแต่ถือว่าเขาเข้าเงื่อนไขที่เราคุยกันนะ
เข้าเงื่อนไขนะ
ตอนนี้ถือว่าเข้าเงื่อนไขอยู่นะ
ตอนนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยเราลุ้นอยู่เราลุ้นต่อไป
อย่านี่ดิ
ได้ลุ้นได้เล่นนะตรงนี้
60,000จวนหนึ่งเหรอ เมื่อลงสนามต้องใช้อะไรเด่นโอ้โหบาโซไม่ค่อยเลย
มาคืนมามาคืนมามาคืนคอสป่ะ
ไม่
ไม่คืน
คืนไปได้จวนหนึ่งไง
ทัสโซจัว
เฮ้ยไม่ได้แล้วนี่อย่างเงี้ยหลุด
ถูกต้อง
อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอ
ใช่ป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ตายไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้
จริงเหรอ
<laughs>
เฮ้ย
เอางี้ผมถามก่อนมือเขาพร้อมไหม มือเขาพร้อมไหมถ้าไม่พร้อมก็ยังไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
จริงเหรอ
หลุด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 สเต็ปหลุดสเต็ป
มีดูสเต็ปด้วยอันนี้ได้ไหมเนี่ย
เออ โซพอบอกว่า
เดี๋ยวค่อยอธิบายท้ายคลิปแล้วกัน
โซพอนะ
ว่าเรื่องนี้มันเล่นมันยังไง
ไม่โซพออยู่โซพออยู่ได้เลย
ได้ปะได้
เป็นไอเดียสร้างฝัน
จะเรียกอะไรเนี่ย
เราจะสร้างฝัน เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
ตรงนี้นะ จะตีเบาอ่ะผิดวางผิดงั้นแสดงว่าวางผิดเลน เป่า3ใช่ไหม
ไอ้นี่มีปะ
นะ
มีปะ
มีเต็มมือเนี่ย <laughs> ลงมาละ ลงมาก็ได้ไม่เอา เดี๋ยวก็น่าจะตายแล้วล่ะ วิ่งก่อนเลย
18
เมื่อจบการโจมตีที่มันตีเหรอโอเคเข้าใจแล้วโอเค
ต้องปางี้
มาดู
เป็น22
ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อะไรอ่ะ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
จริงเหรอ
เฮ้ย
แล้วจะเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวกิน3ใช่ป่ะอ๋อได้
23 23
ไปรับ
โค้ชเริ่มหล่อแล้ว
ไปรับได้ไปรับได้อยู่
หลอน
ค่อยว่าอีกทีตอนนี้นี่
เนี่ยเราต้องเช็คออกมา ลงมารู้เรื่องแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
23 23บอกยอง
31
อะไรวะ
31ป่ะ
23ไม่ได้บูทมันลงมาเลส
23 อ๋อ
ติดแล้วเนี่ย
31เข้าก็ได้เข้าเลย
เฮ้ย น่าจะไม่ออกทิกเกอร์เมื่อกี้ออกแล้วดอเลยทิกเกอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
พลังให้อันนี้ส่วนหนึ่ง
มีดองไง damage check
มันดีมีลุ้น
อ๋ออะไรเนี่ย
แป๊บนะ ได้ปะไม่ได้แล้วไม่ทันละ
นี่
อ๋อเข้าใจแล้วผมรู้หลักอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยจริงเหรอวะ อันนี้รีทายถามไหม
รีไทาย3
เอ้ย
ปึ้งปัง
เขาหนึ่ง
เขาหนึ่ง
เดี๋ยว
ทำไมก็ถูกแล้วเนี่ย
ฟอร์สอะ
อ๋อฟอร์สเอาแปะแวนไปเลย
ฟอร์ส
โคตรเครียดเลย
เล่นให้มันธรรมะทแมงหน่อย
อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้สอนเลยนะผมอาจจะงงนิดนึง เหรียญเปิดได้ปะ แล้วนั้นได้หิวมาแม่
ต้องเอาเหลียเปิดอยู่แล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
มีใช่ไหมถ้ามีครบท่า
ออลติเมทเบรกทำไมอ่ะ
ใช่ไหมเอาขึ้นตรงนี้ตีได้ป่าวะจำไม่ได้ตีได้
ก็ได้เนี่ย แล้วมันตีไม่เข้าไง
หมดแล้ว
มันลงสองมา
สองต่ำกว่า
ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มอันนี้คุ้มกว่า
แต่จริงๆจริงๆคือวางผิดคือ ตามเนี่ยมันต้องเอานี่มาเว้ยถ้าเกิดข้างหลังมีมันจะ
อ๋อแต่มันขอโทษแล้วกันอ่ะ28 28 28
โอเคถือว่าไม่รู้
ดู
32
ไป
อะไรเนี้ย
แรงอ่ะ
3 41 41
41
แรงวะ
41รอบหลังแรงกว่าดิ นี่ไงได้เดียวอ่ะ42อ่ะ
เฮ้ย
เช็คกันนะ
เช็คเลย
จะให้รีบจบ
มาแล้วนี่ไง
ไอ้ขอได้ป่ะขอได้โอ้ยเยอะเลยทีนี้
มาแบบจัดเต็มด้วย
ไม่ต้องเข้าบ้านเลยนะ
ใช่กิน3มาแล้วนั่นแหละครับ
โว้ย
วิธีเล่นเด็กนี้ ตี
เยี่ยมเดียว
มันต้อง3บาทดิใช่ป่ะ
43 ใช่พอดีไง
โอ้โห
พอดีไงบอกแล้วยังใช้ตอนนั้น
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
โอ
ชี้พลังแว้นชี้พลังแวนโอ้ย
ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
อย่าเพิ่งตายอีกทุกคน
เราก็ยังไม่ได้กดเลย
ตายอยู่แล้วเหรอ
อันนี้ไม่ได้อันนี้นะ
นี่แหละครับวิธีเล่น deck นี้
อ๋อ
วันเวย
one way ticket
วันเวยที่เก็บ
อ๋อไม่ต้อง ride อะไรก็ได้ปะไม่ต้อง ride ใช่ไหม stand มันอ๋อ stand มันจะเป็นเท่าไหร่วะ
มา เรามาสรุปผลดีกว่าว่า deck นี้มาเล่นยังไงจะได้เข้าใจง่ายๆไม่ต้องอะไรเลย
63
deck นี้คือปล่อยให้ชิด5แล้วก็เตรียมเรตจิ้งร่างแรกไว้ 2ใบแล้วก็เตรียมอันนี้ไว้ใบหนึ่งแค่นั้นเล่นได้เลย
สองใบ
แต่เมื่อกี้อันนี้ไม่มา
อ๋อแล้วที่คุยกันเมื่อกี้ที่เขาหาอะไรในอยู่คือ
นี่หายนี่
ไม่ใช่ไม่อ๋อเขาหานี่เหรอ
อ๋อแต่เมื่อกี้ผิดไปจังหวะหนึ่งก็คือ
อะไร
หน้าวันนี้มายืนสักข้างหนึ่ง
ได้ตีแรง
เพราะว่าเมื่อกี้มันจะได้อีกเวฟหนึ่ง
เอาตีประสิทธิ์
แล้วมันมีปักเสกขึ้นได้
แล้วก็ deck นี้ที่ผมให้เขาดูดีเนี่ยคือ deck ผมไม่ใส่ heal ไม่งั้นมันจะ heal หนี dam 5แล้วมันจะกดเทคพี่เขาไม่ได้นี่แหละ
รอ
นี่ตายก่อน
ก็คือเป็น deck van ตี4ทีครับ deck นี้
ไหนขอดูได้ทีนึงเรื่องนะ
นี่ van ตี4ทีผมจัดแล้วผมโดนเองด้วยนะเนี่ย เอาจริงๆผมไม่ตีก็ได้แต่ว่าได้โชว์ท่าถือว่าได้โชว์ท่าใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
เชื่อคุณ
ไม่รู้เลยอะ ผมไม่รู้อะไรเลย
คนเล่นไม่รู้
เอามาลองโอเค
เอามาลองเอ้ยแล้วท่า deck เนี้ยท่า deck นี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มันมีหมามาก็คือมันจะเอามาเล่นกับพี่คนนี้ใครวะ อันนี้ขออธิบายเพราะว่า
แต่จริงๆก็โชว์ไปแล้วนะ
ไม่ได้โชว
อ๋อยังไม่โชว์หมา
์มัน deck มันต้องเริ่มหลัง นี่อ่ะมันจะมาก๊อปคนนี้แล้วมันจะมีเท่ากับว่ามันจะเป็นคนนี้ยืนสนามอ่ะ
ไหน โอนิโด
ใช่
มาก๊อปโอนิโดอุ้ย
ใช่ แล้วก็ไม่มีอะไรครับ deck มันก็ตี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  แล้วก็มีไอ้นี่
เว็บเยอะ
สแปมแค่นั้น
แต่ว่าของมูราเนี่ยบอกเลยว่าชุดใหม่ออกมามันเล่นได้3 สาย
3 ใช่
อันนี้นินจาปีศาจ1แล้วก็มีหน่วยลับ
นี่นะหน่วยลับ แล้วก็เฮียกิว
นี่เชียร์มากครับ ชอบ
<laughs> เท่เท่จริง
แล้วก็อีกสาย
แล้วก็พระเอกเลยเฮียกิโว
คีคิโว
รีเวิร์ส
ถ้าเกิดใครอยากดูก็คอมเมนต์ได้ครับถ้าเกิดว่างๆเดี๋ยวเราจัดมาให้หรือถ้าเกิด จะรู้เรื่องหน่อยเราเข้าชิงแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวเขามา
เฮ้ยนี่เอาแต่อันนี้รู้ท่าแล้ว
รู้ท่าแล้ว
<laughs> โดนรู้ท่าแล้ว
โอ้โห
โอ้แต่ผมนี่โอ้โห
เป็นไง
ชอบ
เฮ้ยดูสีได้ โอเคไปแล้วครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอเควันนี้ไปแล้วครับใครที่สนใจสินค้าบอกเลยว่าตอนนี้มีพร้อมส่งมีพร้อมจำหน่ายนะครับทั้งหน้าร้านและออนไลน์นะครับ
อืม
มูลาแล้วก็ชาโดนะครับส่วนใคร สนใจสินค้าอื่นก็ ดูได้มาได้หน้าร้านและออนไลน์เช่นเคยออนไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับอ๋ออย่าลืมนะครับวันที่19
ใช่ครับ ครับผม
DBT 04 คิดนี้กิน2ออกนะครับมีสลิปไลน์บัสติออนและก็
ว้าว เอลเดอร์เหรอ
เออเด้อ นั่นแหละออกด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับเฮ้ยเขาเห็นแล้ว คุยกับหญิงนะ
เออฉันรับ
คุยงานครับ
อ๋อไปแล้วเลยครับ
ครับดีครับ